สวัสดีผู้ชมวิดีทัศน์เพื่อการศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูรัศมี Channel วันนี้ครูรัศมีจะมานำเสนอคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.6 EP 20 หรือเรื่องลำดับ 2 เรื่องการหาพจน์ทั่วไปของลำดับโดยใช้ทฤษฎีบททวินามของลำดับ เรามาศึกษาลำดับกันค่ะ บทนิยามลำดับหรือ sequence คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก รูปแบบของ sequence an เท่ากับ fn เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก พิจารณาลำดับ 1 4 7 10 ตารางแสดงพจน์ต่างๆได้ดังนี้ 1 4 7 10 เกิดจากการแทนค่าโดเมนด้วย 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ สัญลักษณ์ an a1 a2 a3 a4 ไปเรื่อยจนถึง an a1 แทน 1 แทน n เท่ากับ 1 a2 แทน n เท่ากับ 2 a3 แทน n เท่ากับ 3 a4 แทน n เท่ากับ 4 ไปเรื่อยๆ ถ้า an เท่ากับ 3n ลบ2 3คูณ1ลบ2เท่ากับ 1 3คูณ2ลบ2เท่ากับ 4 3คูณ3ลบ9เท่ากับ 7 3คูณ4ลบ2เท่ากับ 10 ซึ่งค่าที่ได้ก็คือ range ซึ่งเรานำมาเขียนเป็นลำดับได้ดังนี้ 1 4 7 10 ไปเรื่อยๆค่ะ การหาพจน์ทั่วไปของลำดับจะมี 2 วิธีคือ 1. ทฤษฎีบททวินาม และก็ 2. ทฤษฎีผลต่าง ซึ่งใน EP 02 เราได้นำเสนอเรื่องการหาพจน์ทั่วไปของลำดับโดยใช้ทฤษฎีผลต่าง ลองไปศึกษาและก็ทบทวนกันนะคะ แต่ในวิดีโอนี้เราจะหาพจน์ทั่วไปโดยใช้ทฤษฎีบททวินาม ทฤษฎีบททวินามลำดับ Sequence Binomial Theorem จากวงเล็บ a บวก b ทั้งหมดกำลัง n เท่ากับ a กำลัง n บวก cn 1 a กำลัง n ลบ1 b บวก cn 2 a กำลัง n ลบ2 b กำลัง2บวกไปเรื่อยๆ จนถึง n cn n ลบ1 a b ยกกำลัง n ลบ1บวก b ยกกำลัง n เมื่อ cnr เท่ากับ n fact ส่วน r fact วงเล็บ n ลบ r fact เราจะได้ทฤษฎีบททวินามลำดับคือ an เท่ากับ a 1บวก cn ลบ1 1 d 1บวก cn ลบ1 2 d 2บวก cn ลบ1 3 d 3บวกไปเรื่อยถึง cn ลบ1 n dn แทนค่า CNR ด้วย n fac ส่วน r fac วงเล็บ n ลบ r fac an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 fac ส่วนด้วย n ลบ1 fac ส่วนด้วย n ลบ1ลบ1 fac 1 fac d 1บวก n ลบ1 fac ส่วน n ลบ3 fac คูณ2 fac d 2 n ลบ1 fac ส่วน n ลบ4 fac 3 fac d 3บวกไปเรื่อยๆ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ n ลบ2 n ลบ2หาร n ลบ2 d 1ส่วน1 fac n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3 n ลบ3หาร n ลบ3 d 2ส่วน2 fac บวก n ลบ2 n ลบ3 n ลบ4หาร n ลบ4 d 3ส่วน3 fac ดังนั้นเราจะได้ an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d 1ส่วน1 fac บวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2 d 2ส่วน2 fac บวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2คูณวงเล็บ n ลบ3 d 3ส่วน3 fac บวกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นผลต่างครั้งที่4เราจะได้ค่าอะไรคะเนี่ย ถ้าเป็นผลต่างครั้งที่4เราก็จะได้เป็นวงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2คูณวงเล็บ n ลบ3คูณวงเล็บ n ลบ4 d 4ส่วนด้วย4 fac ค่ะ การหาพจน์ทั่วไปโดยใช้ทฤษฎีบททวินามลำดับ เราไปจะพิจารณาผลต่างนะคะ ถ้าเป็นผลต่างครั้งที่1หรือ d1 เราจะใช้ an เท่ากับ a 1บวกเล็บ n ลบ1คูณ d 1ส่วน1 fac d 2ผลต่างครั้งที่2หรือ d 2 an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d 1ส่วน1 fac บวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2คูณ d 2ส่วน2 fac ผลต่างที่3หรือ d 3 an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d 1ส่วน1 fac บวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2 d 2ส่วน2 fac บวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2วงเล็บ n ลบ3 d 3ส่วน3 fac จนถึงผลต่างครั้งที่ n นะคะ ก็บวกไปเรื่อยๆค่ะ เรามาศึกษาตัวอย่างที่1กันค่ะ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 1 5 9 13 ตารางแสดงค่า n a n และผลต่างครั้งที่ n หรือ dn n 1 2 3 A n หรือลำดับ ประกอบด้วย 1 5 9 13 ผลต่างขั้นที่ 1 หรือ d1 นำ5ลบ1ได้ 4 9ลบ5ได้ 4 13ลบ9ได้ 4 ผลต่างขั้นที่ 1 จะได้ 4 4 4 มีค่าคงที่ จากตารางจะได้ a 1เท่ากับ6 a 2เท่ากับ5 d 1เท่ากับ 4 การเขียนลำดับในรูปพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n จะมี 2 วิธี คือวิธี 1 ใช้ทฤษฎีบททวินาม และวิธี 2 ใช้ทฤษฎีผลต่างพหุนาม สำหรับตัวอย่างที่ 1 และนี่เราจะแสดงวิธีทำให้ดูทั้ง 2 วิธีเลยนะคะ จากตาราง a 1เท่ากับ 6 a 2เท่ากับ 5 d 1เท่ากับ 4 วิธีที่ 1 ใช้ทฤษฎีบททวินาม ผลต่างขั้นที่ 1 หรือ d 1จาก an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d 1แทนค่าเท่ากับ 1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ4นำ4คูณเท่ากับ 1 บวก 4n ลบ4 1ลบ4ได้ลบ3จะได้เท่ากับ 4n ลบ3ดังนั้นพจน์ที่ n ของลำดับหรือพจน์ทั่วไปคือ an เท่ากับ 4n ลบ3ต่อไปเราจะมาแสดงวิธีที่ 2 คือใช้ทฤษฎีผลต่าง เนื่องจากเป็นผลต่างขั้นที่ 1 พจน์ทั่วไปของลำดับจะอยู่รูปของ a n เท่ากับ a คูณ n บวก b เมื่อ ab เป็นค่าคงตัว แทน n ในพจน์ทั่วไปด้วย 1 2 สร้างสมการ 2 สมการ a 1เท่ากับ 1 เท่ากับ a บวก b เป็นสมการที่ 1 a 2เท่ากับ 5 เท่ากับ 2a บวก b เป็นสมการที่ 2 นำสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 5ลบ1เท่ากับ 4 2 a ลบ a เท่ากับ a จะได้ a เท่ากับ 4 แทน a เท่ากับ 4 ในสมการที่ 1 จะได้ 1 เท่ากับ 4 บวก b b เท่ากับ1ลบ4จะได้เท่ากับลบ3ดังนั้นเราจะได้ a เท่ากับ 4 b เท่ากับลบ3ดังนั้นพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของเราก็คือ an เท่ากับ 4n ลบ3ค่ะ ต่อไปเรามาศึกษาตัวอย่าง 2.1 กันนะคะ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 6 5 32 57 ไปเรื่อยๆ ตารางแสดงค่า n และ an ผลต่างครั้งที่ n หรือ dn พจน์ที่ 1 2 3 4 an ประกอบด้วย 6 15 32 57 ผลต่างขั้น1หรือ d1 15ลบ6ได้ 9 32ลบ15ได้ 17 57ลบ32ได้ 25 ต่อไปผลต่างขั้นที่ 2 หรือ d2 17ลบ9ได้ 8 25ลบ17ได้ 8 ซึ่งมีค่าคงที่ เราจะผลต่างคงที่ครั้งที่ 2 จากตารางจะได้ a 1เท่ากับ6 a 2เท่ากับ15 a 3เท่ากับ32 d 1เท่ากับ9 d 2เท่ากับ8 ต่อไปเราสำหรับคลิปนี้เราจะใช้ทฤษฎีบททวินาม เพราะนั้นเราจะแสดงวิธีทำโดยใช้ทฤษฎีบททวินามนะคะ ผลต่างขั้นที่ 2 หรือ d2 เราจะได้ an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2 d2 ส่วน2แฟก แทนค่า a1 ด้วย 6 d1 ด้วย 9 และ d2 ด้วย 8 ก็จะได้เท่ากับ 6 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ9บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ 8 หารด้วย2แฟก ต่อไปนำ9คูณเข้าไปในวงเล็บและก็นำ2ไปหาร 8 จะได้เท่ากับ 6 บวก 9n ลบ9บวก2หาร8ได้ 4 4 วงเล็บ n กำลัง2ลบ 3n บวก2ต่อไปนำ4คูณในวงเล็บจะได้เท่ากับ 9n ลบ3บวก 4n กำลัง2ลบ 12n บวก8ต่อไปบวกลบพจน์เหมือนกันเราจะได้ 4n กำลัง2ลบ 3n บวก5ดังนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับก็คือ an เท่ากับ 4n กำลัง2ลบ 3n บวก5ค่ะ ต่อไปเรามาศึกษาตัวอย่าง 2.2 จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 6 19 42 75 ไปเรื่อยๆ ตารางแสดงค่า nan และผลต่างที่ n หรือ dn พจน์ที่ 1 2 3 4 an เท่ากับ 6 19 42 75 ผลต่างที่ 1 หรือ d1 13 23 33 ผลต่างที่ 2 หรือ d2 10 10 ซึ่งผลต่างที่ 2 จะมีค่าคงที่ จากตารางเราจะได้ a 1 9 6 a 2เท่ากับ 19 a 3เท่ากับ 42 d 1เท่ากับ 13 d 2เท่ากับ 10 ค่ะ ต่อไปเราจะใช้ทฤษฎีบททวินาม เนื่องจากเป็นผลต่างขั้นที่ 2 หรือ d2 เราจะได้ an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2คูณ d 2ส่วนด้วย2แฟก แทนค่า a 1ด้วย6 d 1ด้วย13 และ d 2ด้วย10 เท่ากับ 6 บวก วงเล็บ n ลบ1คูณ13 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณเล็บ n ลบ2คูณ10 หารด้วย2ต่อไปเรานำ13 คูณ แล้วก็นำ2หาร10ได้ 5 เราจะได้ 6 บวก 13n ลบ13 บวก 5 วงเล็บนำ n ลบ1คูณ n ลบ2จะได้ n กำลัง2ลบ 3n บวก2นำ5คูณก็เป็น 5n กำลัง2เราก็จะได้ 5n กำลัง2ลบ 15n บวก10นำ5คูณจะได้เท่ากับ 13n ลบ7บวก 5n กำลัง2ลบ 15n บวก10ต่อไปบวกลบพจน์เหมือนกันจะได้ 5n กำลัง2 13ลบ 15n ได้ลบ 2n 10ลบ7ได้บวก3ดังนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับก็คือ an เท่ากับ 5n กำลัง2ลบ 2n บวก3ค่ะ ต่อไปเรามาศึกษาตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 33 41 99 199 ตารางแสดงค่า n a n และผลต่างครั้งที่ n หรือ dn พจน์ที่ 1 2 3 4 5 an เท่ากับ 3 13 41 99 199 ผลต่างครั้งที่ 1 หรือ d 1 10 28 58 100 ผลต่างครั้งที่ 2 หรือ d 2 18 30 42 ผลต่างครั้งที่ 3 หรือ d 3 12 12 ซึ่งผลต่างครั้งที่ 3 จะคงที่ที่ผลต่างครั้งที่ 3 จากตารางเราจะได้ a 1เท่ากับ 3 a 2เท่ากับ 13 a 3เท่ากับ 41 a 4เท่ากับ 99 d 1เท่ากับ 10 d 2เท่ากับ 18 และ d 3เท่ากับ 12 เราจะหาโดยใช้ทฤษฎีบททวินามของลำดับ จาก an เท่ากับ a 1บวกเลข n ลบ1คูณ d 1วงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2คูณ d 2ส่วน2แฟกบวกวงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2คูณวงเล็บ n ลบ3คูณ d 3ส่วนด้วย3แฟกต่อไปแทนค่า a 1ด้วย3 d 1ด้วย10 d 2ด้วย18 แล้วก็ d 3ด้วย12นำตาม2หาร18ได้9นำ6หาร12ได้2เราจะได้เท่ากับ3บวก 10n ลบ10บวก9วงเล็บ n กำลัง2ลบ 3n บวก2บวก2วงเล็บ n กำลัง3ลบ 6 n กำลัง2บวก 11n ลบ6นำ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ n ลบ3นะคะ ต่อไปเราจะนำ9และ2เข้าไปคูณในวงเล็บจะได้ 10n ลบ7บวก 9n กำลัง2ลบ 27n บวก18บวก 2n กำลัง3ลบ 12n กำลัง2บวก 22n ลบ12ต่อไปบวกและลบพจน์เหมือนกัน จะได้ 2n กำลัง2บวก9ลบ12 n กำลัง2เราได้ลบ 3n กำลัง2 10บวก22ก็เป็น32ลบ27ก็เหลือ 5n อันนี้ก็จะเป็น18ลบ19ก็เหลือลบ1ดังนั้นเราจะได้เท่ากับ an เท่ากับ 2n กำลัง3ลบ 3n กำลัง2บวก 5n ลบ1ดังนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับก็คือ an เท่ากับ 2n กำลัง3ลบ 3n กำลัง2บวก 5n ลบ1ต่อไปเรามาทำแบบฝึกทักษะกันนะคะ ต่อไปเราจะมาสรุปการหาพจน์ทั่วไปของลำดับหรือ an มี 2 วิธี วิธีที่ 1 ใช้ทฤษฎีผลต่าง วิธีที่ 2 ใช้ทฤษฎีบททวินาม เรามาศึกษาการใช้ทฤษฎีผลต่างกันค่ะ ถ้าเป็นผลต่างขั้นที่ 1 หรือ d1 an เท่ากับ an บวก b แทน n เท่ากับ 1 2 สร้างสมการ 2 สมการ ถ้าเป็นผลต่างขั้นที่ 2 หรือ d2 an เท่ากับ an กำลัง2บวก bn บวก c แทน n เท่ากับ 1 2 3 สร้างสมการ 3 สมการ ถ้าเป็นผลต่างขั้นที่ 3 an เท่ากับ an กำลัง3บวก bn กำลัง2บวก cn บวก d แทน n เท่ากับ 1 2 3 4 สร้างสมการ 4 สมการ ถ้าผู้เรียนจะใช้วิธีใช้ทฤษฎีผลต่าง ผู้เรียนจะต้องมีความรู้เรื่องของการแก้ระบบสมการ 2 ตัวแปร 3 ตัวแปร 4 ตัวแปรไปเรื่อยๆ เพื่อแก้สมการหาค่าคงตัว a b c d ค่ะ ต่อไปวิธีที่ 2 วิธีใช้ทฤษฎีบททวินาม ถ้าเป็นผลต่างขั้นที่ 1 หรือ d1 an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d1 ส่วน1แฟกผลต่างขั้นที่ 2 หรือ d2 an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d1 ส่วน1แฟกบวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2คูณ d2 ส่วน2แฟกถ้าเป็นผลต่างที่ 3 หรือ d3 an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d1 ส่วน1แฟกบวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2คูณ d2 ส่วน2แฟกบวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2วงเล็บ n ลบ3คูณ d3 ส่วน3แฟกถ้าผู้เรียนจะใช้ทฤษฎีบททวินามในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับ ผู้เรียนจะต้องมีความรู้เรื่องของการคูณพหุนาม เช่น ผลคูณของวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2เท่ากับ n กำลัง2ลบ 3n บวก2ผลคูณของวงเล็บ n ลบ1วงเล็บ n ลบ2คูณวงเล็บ n ลบ3เท่ากับ n กำลัง3ลบ 6n กำลัง2บวก 11n ลบ6ถ้าเป็นผลต่างขั้นที่ 4 เราจะได้วงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2คูณวงเล็บ n ลบ3คูณวงเล็บ n ลบ4จะได้เท่ากับ n กำลัง4ลบ 10n กำลัง3บวก 35n กำลัง2ลบ 50n บวก 24การหาพจน์ทั่วไปของลำดับผู้เรียนควรฝึกใช้ทั้งสองวิธีเพื่อตรวจสอบคำตอบทั้งสองวิธีว่าได้คำตอบเท่ากันหรือตรงกันหรือไม่นะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกทักษะกันค่ะ ข้อ 1 จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 2 6 16 32 2 จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 3 5 11 21 3 จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 5 18 28 62 4 จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 5 15 33 59 เรามาช่วยกันเฉลยแบบฝึกทักษะกันค่ะ ข้อ 4 จงหาพจน์ทั่วไปลำดับ 5 15 33 59 สร้างตารางพิจารณาค่า n an และผลต่างครั้งที่ n หรือ pn พจน์ที่ 1 2 3 4 an 1 15 33 59 ผลต่างครั้งที่ 1 10 18 26 ผลต่างครั้งที่ 2 8 8 ซึ่งมีค่าคงที่ที่ผลต่างครั้งที่ 2 จากตารางจะได้ a 1เท่ากับ5 d 1เท่ากับ10 และ d 2เท่ากับ8 ต่อไปเราจะใช้ทฤษฎีบททวินาม เนื่องจากเป็นผลต่างครั้งที่ 2 หรือ d 2จาก an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d 1ส่วน1แฟกบวกวงเล็บ n ลบ1คูณวงเล็บ n ลบ2คูณ d 2ส่วน2แฟกต่อไปแทนค่า a 1ด้วย5 d 1ด้วย10 และ d 2ด้วย8 ต่อไปนำ2ไปหาร8จะได้4 ต่อไปนำ n ลบ1คูณ n ลบ2จะได้ n กำลัง2ลบ 3n บวก2ต่อไปเราจะได้เท่ากับนำ10คูณแล้วก็นำ4คูณเข้าไปในวงเล็บ เท่ากับ5บวก 10n ลบ10เท่ากับ4วงเล็บ n กำลัง2ลบ 3n บวก2จะได้เท่ากับ 10n ลบ5บวก 4n กำลัง2ลบ 12n บวก8ต่อไปจะบวกลบพจน์เหมือนกัน เราจะได้ 4n กำลัง2 10n ลบ12 n ก็เหลือลบ 2n 8ลบ5เท่ากับบวก3 an เท่ากับ 4n กำลัง2ลบ 2n บวก3ดังนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับก็คือ an เท่ากับ 4n กำลัง2ลบ 2n บวก3ต่อไปเรามาเฉลยแบบฝึกทักษะ 4 ข้อกันเลยนะคะ ข้อ 1 an เท่ากับ 3n กำลัง2ลบ 5n บวก4ข้อ 2 an เท่ากับ 2n กำลัง2ลบ 4n บวก5ข้อ 3 an เท่ากับ 3n กำลัง2บวก 4n ลบ2ข้อ 4 an เท่ากับ 4n กำลัง2ลบ 2n บวก3ผู้เรียนควรเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับ เพื่อสะดวกต่อการคำนวณ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ